ดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแมปที่มีชื่อว่า Hardcore Running 2 นั่นเองนะครับ ไปเล่นกันเลยครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมอาจจะพูดเบาไปนิดนึงนะครับ เพราะผม มีไข้นะครับ อันนี้ เราเกิดมานะครับ ทางนี้ก็คือทางที่จะไปเล่นแมป ทางนี้ก็จะไปดูว่าเครดิตนะครับ ว่าใครสร้าง ก็บลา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 แล้วกันนะครับ ไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าถามว่า ผมเนี่ยอัพวิดีโอวันไหนบ้างนะครับ ผมขอบอกว่า น่าจะทุกวันนะครับ ประมาณเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ก็เกือบทุกวันแล้วเนาะ อันนี้ นี่ให้กระโดดนะครับตรงนี้ ก็คือถ้าตกลงไปก็คือไปเกิดตรงนั้นแหละครับที่เราเข้ามาเกิดใหม่นะ โคตรยาก hardcore โอเคขอเวลา อันนี้ก่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันแค่สบายๆนะครับคุณ มันไม่ยากกว่านี้เลย วันนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับ โอ้ยตก ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ เห็นไหมครับ เราจะมาเกิดที่เดิมครับตรงเนี้ย ไม่รู้ทำไมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ สูตร speed แล้วกันนะครับ ก็คือ นี่ครับ speed ให้เร็วๆเลยครับ โอ้ย บางทีมันก็เร็วเกินนะ คุณเสกอาหารขึ้นมาได้นะครับ สมมติคุณวิ่งอยู่แบบนี้ สมมตินะครับ แล้วก็อาหารหมดละ ชิบหายเลยแหละ ต้องมาเกิดใหม่ อุ้ย มีแมงมุมเกิดด้วย ฟัก ผมขอเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับ อุ้ย ซอมบี้ มันมาเกิดได้ไงวะเนี่ย ใครมันโจมตีกูได้ ใครมันโจมตีกูได้วะ ใช่ไหม ไอ้บ้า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 ไอ้โบไอ้เบ ไอ้เบเฟอร์ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเคนะครับผมขอนี่คือด่านแรกนะครับก็คือด่านกระโดดไปทางนี้นะครับ โอเคผมขออนุญาตโกงหน่อยนะครับเพราะเป็นการถือว่าเป็นการเร่งความเร็วของวิดีโอแล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับตอนกลางคืนก็ปรับเป็นตอนเช้า แล้วก็ปิดฝนนะ ตรงนี้นะครับ โคตรสุดยอดมาเซียวนะครับโคตรกลัวตกอ่ะ ดูดิ แต่ตรงนี้ผมไม่เคยตกนะครับ ผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับต้องใช้สมาธินิดนึง ใครดูคลิปผมเนี่ย ก็ต้องสงสัยว่าทำไมผมต้องพูดว่านะครับด้วยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พยายามจะพูดให้น้อยที่สุด เพื่อไม่ให้รำคาญเนาะ ส่วนใครอยากให้พูดก็ ชิปมั้ง โอ้ย fuck you animal เอ้ยอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกับผม ไปแล้ว เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ นี่ครับนี่คือด่านกระโดดใช่ไหมครับ ไม่ใช่ นั่นแหละด่านกระโดด พอคุณไปด่านต่อไป คุณก็เจอกับ ด่าน กระโดดนะครับที่เสียวกว่ายิ่งเดิมนะครับ ผมเนี่ย ตกครั้งเดียวเนี่ยผมเข็ดแล้วครับ แล้วก็ด่านต่อไปเนี่ยตอนที่จำ ใช่ไหมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อนเอ้ยบินไปดูดิ อันนี้ด่านยาวมาก โอ้ยาวเกินละ โอ้คล้ายๆ creeper เลยเนาะ โอ้ย โอเคนะครับ ด่านนี้ก็คือกระโดดข้ามลาวาครับ อันนี้ครับตกลาวาบ่อยเชื่อผม เสียวมากๆเลยดู โอเคนะครับ อุ้ย อันนี้คือทางแยกเฉยๆนะครับไม่ต้องสนว่าเราจะไปทางผิดนะครับ โอเค อันนี้ก็ ด่านยาวเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าอันนี้แพ้ทีหนึ่งเกิดยาวมากครับ ด่านต่อไปอ๋อด่านนี้ ง่ายครับ กระโดดแค่นี้ เยี่ยมมากครับคุณ บ๊ายบาย โอ้ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งนะเว้ย ก็ผมจะไปดูว่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับโอ้ยคลิป7 นาทีแล้วเนี่ย แป๊บนึงครับผมรีบนะครับ จะไปทำการบ้านอะไรนะมีการบ้าน แต่ห่วงท่านผู้ชมมากกว่านะครับ การบ้านไม่สนแล้วเว้ย ขี้เกียจทำ เอา โอเคจบ โอเคนะครับ ง่ายๆเลยพาไปดูจุด นี้ครับ ด่านแรก เอาไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ ต้องเพิ่ม speed มาหน่อย โอเคไป เหมือน โอเค ไป โอเคโอเค ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ดาราวากระโดดกระโดด แล้วก็ด่านต่อไปก็คือด่านในนี้ครับ กระโดดข้ามสลับ อันนี้ก็ยากพอสมควรนะครับเพราะมันเป็นแค่2บล็อกไง ยากอันนี้ก็ยาวยาวนะ นะครับ ถ้าคุณเล่นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มัน จะบอกว่า จัม ลงไปนะครับก็คือ คุณเล่นเสร็จแล้วนั่นเอง โอเคครับ แมปก็มีแค่นี้แหละเนาะ เอาปรับเป็น survival ก่อน โอเค นี่ครับ มันก็จะมาเกิดที่เดิมครับ ว้ายาอีบ้า โอเคนะครับ ก็สำหรับเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนดิ ไอแมงมุมจอมเล่ ถอย ก็วันนี้ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าอยากให้ผม cast เกมอะไร หรือสามารถคุยกันได้ที่ Line DJ นะครับ 136 ไม่ต้อง add นะครับ แค่เขียน gmail.com เลยครับ แล้วก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย